สวัสดีค่ะรับชมข่าวกีฬาเที่ยงวันนี้ค่ะข่าวแรกมาดูความพร้อมการแข่งขันจักรยานทางไกลในศึกทัวร์ออฟไทยแลนด์นะคะจะจัดการแข่งขันในโซนภาคใต้ของเราช่วงต้นเดือนหน้านี้แล้วค่ะในส่วนนี้นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยท่านก็ออกมาแสดงความมั่นใจนะคะว่าทัวร์นาเมนต์นี้ตอนนี้เนี่ยพร้อมเต็มร้อยในทุกๆด้านแล้วติดตามจากรายงานค่ะ
พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่าหลังจบศึกจักรยานประเภทลู่นานาชาติแทร็กเอเชียคัพ 2021 สมาคมกีฬาจักรยานต้องเตรียมจัดศึกใหญ่จักรยานทางไกลนานาชาติทัวร์ออฟไทยแลนด์ 2021 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างวันที่ 1-10 ธันวาคม 2564 ซึ่งการจัดศึก2ล้อแทร็กเอเชียคัพ 2021 ได้รับคำชมจากดาโตอมาจิตซิงกิลคณะกรรมการบริหารสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือว่า UCI ชาวมาเลเซียซึ่งมาร่วมสังเกตการณ์และจะเสนอรายงานไปให้กับ UCI โดยเฉพาะมาตรการป้องกันโควิด -19 ของเราทำได้เข้มข้นและเป็นชาติแรกในปีนี้ที่ได้จัดแข่งขันจักรยานระดับเอเชีย พลเอกเดชากล่าวอีกว่าเราได้ไฟเขียวจาก UCI ให้จัดศึก2ล้อทัวร์ไทยแลนด์ 2021 ซึ่งนักปั่นจากต่างชาติจะเดินทางมาถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้และไปเข้าโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์พักดูอาการ1คืนหากผลออกมาเป็นลบสามารถฝึกซ้อมได้ทันทีและสมาคมกีฬาจักรยานจะรับไปต่อที่จังหวัดสงขลาโดยนักกีฬาต่างชาติและนักกีฬาไทยตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันทุกคนต้องถูกตรวจ Antigen Test Kit อีกครั้งรวมทั้งวัดอุณหภูมิทุกเช้าก่อนการแข่งขันหากตรวจพบติดโควิดเราก็มีมาตรการส่งต่อให้สาธารณสุขแต่ละจังหวัดที่ร่วมการแข่งขันและที่ต้องคุมเข้มเพราะเราไม่อยากเป็นคลัสเตอร์ในการแพร่เชื้อโควิด -19
ตอนนี้สรุปได้หรือยังอาจจะถามว่าพร้อมหรือไม่อย่างไร ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าตอนนี้ 99.99% แล้ว หลังจากจบ ACC Tag เนี่ยผมก็ได้ประชุมทีมงานทุกวันนะฮะในระหว่างที่อยู่ที่สุพรรณบุรี ดูข้อบกพร่องการขนส่งการดูแลนักกีฬาเพราะนักกีฬาต่างชาติเนี่ยเมื่อมาถึงเนี่ย ต้องไปเข้าที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ทุกคน นะครับ หลังจากนั้นเมื่อตรวจเรียบร้อยเป็นลบเนี่ยเราก็จะนำเขาเนี่ย ไปที่จังหวัดสงขลา
นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยกล่าวอีกว่าสำหรับทัวร์ไทยแลนด์ทีมชายแข่งระหว่างวันที่ 1-6 ธันวาคม 2564 ใช้เส้นทางสงขลาพังงาตรังสตูลและกลับมาเข้าเส้นชัยที่สะพานติลสุรานนท์ระยะทาง 990.7 กิโลเมตรและทีมหญิงจัดแข่งระหว่างวันที่ 8-10 ธันวาคม 2564 ใช้เส้นทางภายในจังหวัดสงขลารวมระยะทาง 243.7 กิโลเมตรโดยจะถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube และไลฟ์สดทาง Facebook ของสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เผยแพร่ไปสู่สายตาชาวโลก สกลการบุตรถ่ายภาพชัยวัฒน์เหมัตพะรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรี